私のそばから離れないでください。
สวัสดีครับกับผมนายเดมอนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Artery Gear Global นะครับ แล้วก็ตัวละครพร้อม Event ใหม่มีอะไรบ้างก็มาดูกันนะครับ ก็ขอเริ่มจาก Event ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เรามี Event ซ้อนกัน สอง อันก็คือ Event ที่เป็นปัจจุบันนะครับ Smok นะครับ แล้วก็ collab ที่เป็นก่อนหน้า ส่วนตัวแนะนำว่าไปทำ collab ให้ครบก่อนนะครับ เพราะว่า Event ใหม่นี้ไม่มีตัวฟรี โดย Event ใหม่นะครับใช้ระบบการลงดันเพื่อเอาบัตรไปสู้บอส แล้วก็เอารังบอสเนี่ยไปกดตู้เวท Event อีกทีหนึ่งโดยของรางวัลหลักๆนะครับก็เป็นบัตร Gacha แล้วก็เพชรฟ้า นอกนั้นก็ไม่มีอะไรพิเศษครับ ต่อมาก็มาดูเรื่องของตู้ Gacha กันนะครับ รอบนี้มีตู้พิเศษด้วยที่ต้องเติมเงินกด โดยการันตีว่าจะเป็นตัวที่เรายังไม่มีมาก่อนนะครับในการหยอดหนึ่งครั้ง ซึ่งอย่าเข้าใจผิดนะครับว่ามีแค่สี่ตัวที่หน้าตู้ ให้กดไปดูที่ตรงหน้ากดนะครับ จะมีบอกชัดเจนเลยว่ามันมีห้าดาวอยู่ประมาณยี่สิบตัวเลย เพราะงั้นก่อนที่จะกดเช็คให้ดีก่อนนะครับว่าในยี่สิบตัวเนี้ยเรามีหมดแล้วหรือยังต่อมานะครับดูตู้ที่มากับ Event กันบ้าง Smok นะครับระดับห้าดาวธาตุไฟตำแหน่ง Striker นะครับมี skill ดังนี้ skill ที่หนึ่งนะครับโจมตีหนึ่งเป้าหมายหากติด critical นะครับเพิ่ม critical damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown ทุก skill หนึ่ง turn เมื่อ up level นะครับเพิ่ม damage skill ที่สองนะครับโจมตีหนึ่งเป้าหมายมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ลดป้องกันหนึ่ง turn หากติด critical นะครับเพิ่มระยะเวลาเป็นสอง turn เมื่อ up level นะครับเพิ่ม damage อัตรา debuff แล้วก็ลด cooldown ครับ skill ที่สามนะครับโจมตีหนึ่งเป้าหมายแล้วก็ทำสถานะ Fire Ban ไว้ หากเป้าหมายไม่ตายนะครับ skill จะไม่ cooldown และเมื่อโจมตีเป้าหมายตัวเดิมด้วย skill สามอีกครั้งจะขึ้นเป็น Fire Ban บวกนะครับซึ่งทำ damage ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากติด critical นะครับทำ damage เพิ่ม critical อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อโจมตีซ้ำเป้าหมายเดิมนะครับที่ติด Fire Ban บวกอยู่แล้วจะทำ damage เป็น สามร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ critical damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากติด critical โดย skill Fire Ban นะครับจะมีผลแค่หนึ่ง turn หากไม่โจมตีซ้ำในหนึ่ง turn นะครับ skill สามจะนับ cooldown ทันที และหากใช้ skill อื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ skill สามนะครับสถานะ Fire Ban ก็จะหายไปเช่นกัน แต่ว่าจะเป็น cooldown ที่สี่ turn แทนจากปกติห้า turn และเมื่อใช้ skill สามโจมตีเป้าหมายอื่นนะครับ Fire Ban จะไปนับที่เป้าหมายใหม่แทนโดยไม่ติด cooldown โดยเมื่อ up level นะครับเพิ่ม damage สำหรับ Smok นะครับเป็นตัวทำ damage เป้าหมายเดี่ยวที่ไม่แน่ใจว่าเป็นการจงใจหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับตู้ที่มาก่อนมากก็เป็นเป้าหมายเดี่ยวเช่นกันแค่ว่าคนละธาตุเฉยๆโดยตัวนี้นะครับมีความโดดเด่นอยู่ที่ว่า skill สามเนี่ยที่ใช้แต่ละครั้งจะแรงขึ้นเรื่อยๆตราบเท่าที่ Fire Ban ไม่หายจากเป้าหมาย cooldown จะไม่นับจนกว่าจะตายหรือว่าเราใช้ skill อื่นนะครับแต่นั่นก็เป็นเรื่องน่าเสียดายเช่นกันนะครับเพราะว่า skill สองที่ลดป้องกันศัตรูเป็น skill ที่ดีมาก skill หนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราใช้ skill สองนะครับผลของ Fire Ban จะหายไปทันทีแล้วก็นับ cooldown ทำให้ skill ทั้งสองอันนี้นะครับมันขัดแย้งกันเพราะงั้น build ตัวนี้นะครับจึงต้องเน้นว่าปั่น turn ให้ไวเพื่อให้สามารถใช้ skill สามโจมตีศัตรูตราบเท่าที่ debuff ยังทำงานอยู่ถึงกระนั้นนะครับถ้าพูดถึงด้าน damage เดี่ยวของ skill สามแล้วก็ควรจัดเข้าทีมอยู่ดีครับเพราะว่า damage ที่สูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไม่ได้ไม่เห็นได้บ่อยๆครับ โอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอัปเดตปัจจุบันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ